สวัสดีครับ แด่แด่แด่
สวัสดีครับ
ลูกชายหน่อยเพิ่นมากับหมู่เพิ่นครับครับครับอีบา ตัวอีโมการเสียสวัสดีครับซ่อนเจอซ่อนที่แคมมาล่ะสวัสดีครับเนี่ย
สวัสดีครับ วันนี้ก็สิพามา ปลูกผักกูดนะครับ เอา นี่ก็ดอกไม้ ดอกเอ่อ ดอก ดอกทิวลิป
ภาษาหยังของแดนของคนของคนอยู่นี่
ฮะ
ภาษาหยังเพิ่นซื้อหยังอยู่นี่
ภาษา ก็ดอกทิวลิป
ของคนแดนน่ะ
ก็ทิวลิป
นายทิลิเพน
อย่าทิวลิป
เฮ้ย มันตื่นเต้นจนเพิ่นลืมไปเบิดซุอย่างเฮ้ย
เนี่ย
เอาพูดน่ะอีหยังนั่นน่ะดอกอีหยังมันคืองามแท้
ดอกหยัง
นั่นน่ะอะไร present ให้พ่อแม่พี่น้องเออ
เนี่ย ดอกฟันสิงโต
เดี๋ยวเราต้องได้มาเก็บด้วยนี่ลูกหล่ะ นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิเก็บไปฝากแม่แม่กัน ฮะ
อะไร
แมงแคงแมงแคงอย่าจับเด้อย่าจับอย่าจับลูก พี่น้องจ๋าแมงแคงแมงแคงฝรั่งแมงแคงเดนมาร์กอุ้ยดอกผักฟันสิงโตงามคักนี่เดี๋ยวเดี๋ยวแม่สิเพราะว่าแม่แม่กันเพิ่นอยากได้อยู่นี่เดี๋ยวเก็บไปฝากแม่กัน
กินบ่ได้ดอก
พุ่นนะยอดแล้วก็งามงาม น่ะพี่น้องจ๋า แต่ว่าสิ ตัวนี้ ก็สิเก็บจักหน่อยแต่ว่ามันมีหมองเก็บหลายอยู่ไปที่ละลูกละไป
คือปลูกว่าไงเนี่ย
เนี่ยน้องบอลเพิ่นสิพาพ่อแม่พี่น้องมาปลูกหนูเห็นผลงานของหนูของปีที่แล้วป่ะลูก
ยัง
นี่ ดูสิ ที่หนูปลูกกับน้องเนี่ยเห็นนี่เห็นบ่ผลงานของบักหลากับอีหลาปลูกเนี่ยอุ้ยดอกผักพันสิงโตเฮือนเฮาคืองามแต่ลูกเหลืองเห่อเห่ออยู่
ขึ้นแล้ว นี่แม่กินจังไดนี่
ใส่ลุงสิให้ไปขุดติล่ะไปเตรียมขุดตรงนู้นเลยข้างนู้นเลยลูกข้างบ้านเลยไปหาที่ขุดนี่มาเบิ่งบักหลามาเบิ่งที่หนูหนูเอามาปลูกนี่ แม่นที่หนูเอามาปลูกหรือแม่ที่แม่เอามาปลูกเนี่ยเพิ่นกำลังขึ้นพี่น้องแพทย์นึกว่าเราสิบ่ขึ้นแล้วขึ้นอยู่ได้ผักกูดเนี่ยเนี่ยเพิ่นกำลังจอขึ้นนะเห็นบ่นั่น
อืมอืม
กำลังขึ้นกำลังขึ้นจ้ะขึ้นอยู่เห็นบ่าบาเบ้าบาปก็ได้ ขึ้นอยู่
มา
ไป เอ้ย เอ้าลูกข่อย <laughs> ลูกข่อยทั้งพุ่นกับมา แม่แม่แม่นึกว่าลูกงัวทั้งใดเอิ่นสวัสดีค่ะสวยๆหน่อย สาวหน่อยมาจากโรงเรียนพี่น้องจ๋า เป็นไงมั่งคะลูก หืมเพิ่นสอบแล้วพี่น้องเพิ่นย่างไปจากโรงเรียนย่างไปแล้วก็ย่างกลับ ไปลูกบอลไปเลยลูก เนี่ยเขาจะมาปลูกผักกูดกันลูกจ๋า ใครอะ แม่วันนี้แม่ไม่ค่อยสบายเมื่อคืนนอนไม่หลับก็เลยกลับบ้านเร็ว โอ้ยโฟมเฟื่อมข่อย
มันไม่เกิดเห็นไหมนี่
อันนั้นมันไอ้นั่นอันนั้นมันเฟิร์นเหมือนที่หนูส่งรูปมาให้แม่ดูอะลูก เพราะนั้นมันเกิดละแม่มันบ่ได้เกิด
ปลูกตรงไหนเนี่ย
นี่แหละปลูกคางเฟิร์นนี่แหละแม่จำได้ว่าปีนั้นเฮาก็เอามาปลูกหมองนี่จำได้บ่ แล้วมันบ่ขึ้น
ว่าไม่ปลูกตรงนู้นแม่
ไม่ลุงให้ปลูกตรงนี้ลูกจ๋า
ทำไมตรงนี้อ่ะ
นี่มาดูอะไรนี่แม่จะให้ดูอะไรอีก
มันมีก้อนหินนั่น
ไม่เป็นไร นี่มาเบิ่งหมุนเดี๋ยวแม่ขุดซอยนี่หนูหูบ่อีหยัง
อะไร
เบี้ยผักเสียนที่หนูเอามาปลูกจำได้บ่
อ๋อยัง
เนี่ยว่าแล้วขึ้นเนี่ยจักหน่อยเฮาก็สิได้เก็บอยู่หลังบ้านเฮาย่างระวังเด้อลูกอย่าเหยียบเพิ่นเด้อ พี่มองพี่อีกบักละ เบี้ยผักเสียนเฮางามงามพี่นะ กำลังขึ้นเห็นบ่นี่นี่ นี่ ลุงให้ปลูกตรงเนี้ยลูกข้างๆบ้านนี่เลย
ทำไมไม่ตรงนู้นน่ะ
ไม่ตรงนู้นเดี๋ยวกวางมากินลุงบอกงี้
เหมือนเดิม
ไปไปไปจัดการหาผัวผัวเฮาอยู่ไสลูกไปเดี๋ยวแม่สิซอยขุดช่วยกันขุดสองคนไปขนมาไปขนมาให้เบิดก่อนลูกหล่าไป พาพ่อแม่พี่น้องนอกเรื่องเว้าเรื่องนั่นเรื่องนี้สิพาพ่อแม่พี่น้องมาปลูกอันนี้อันนี้ ผักกูดที่ขุดมากับพี่จอยนี่จ้ะ สิพาลูกหลานมาขุดผักกูด สิว่าสิหาเบิง ของปีที่แล้วที่เอามาปลูกแฟนแพทแล้วว่าปลูกไว้ข้างๆกันนี่แต่ว่าคือบ่เห็นแล้วขึ้น เคลียร์เบิ่งก่อนดู อันนี้มันเฟิร์นมันบ่แม่นอันนี้นี่มันต้นเฟิร์นนี่แล้วเขาสิตัดทิ่มไปเลยลูกหลาต้นเฟิร์นนี่เราไม่เอานะลูกนะ เฟิร์นเนี่ยขุดทิ้งไปเลย เพราะเฮาเฮาบ่เอาอยู่แล้ว เฮาสิเอา เฉพาะผักกูดอ้ายพี่น้อง เอาขึ้นเอาแมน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 อยู่น้องบอลขึ้นอยู่เนี่ยลูกพายแล้วขึ้นนิดหน่อยนิดเถอะนี่นี่ผักกูดน้องบอลนี่ขึ้นอยู่ ขึ้นให้ก็สิแนมบ่เห็นพี่น้องเฮ้ยนี่บักลา
ไหน
เนี่ยผลงานของหนูมาดู
ใช่
ใช่แต่ว่าทำไมเขาเล็กมากอะลูกจ๋า
ตัวนั้นตัวเล็กนะที่หนูเอามา
ใช่เหรอแล้วตัวใหญ่อะ
ใช่ ไม่รู้
เนี่ยนี่ตัวน้อยๆที่พนมาพนนะตัวใหญ่ไม่ขึ้นเหรอหรือว่าเราสิขึ้นอยู่เดี๋ยว เฮาขุดระวังเด้อเพราะว่าจำได้บ่หมองเก่าเฮาอยู่หมองนี้ล่ะที่เฮาเอามาปลูกเนี่ย
ก็เอานี่ไว้สิ
เออเออบังไว้งั้นตรงนี้ห้ามเลยนะลูกนะเนี่ยเอาไว้อย่างนี้เลยขุดยาวไปนู่นแหละนู่นไป เริ่มจากตรงนี้เลยลูกเนี่ยเนี่ยอย่างนี้เลยน้องบอลครับนี่จากเริ่มจุดตรงนี้ จากมองนี่ แล้วก็ขุดยาวไปผุ่นเพราะว่าเขาต้องนับเบิ่งว่าเขามีจักต้นมันเกือบยี่สิบต้นนะนะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบกว่าต้นอยู่มั้ยพี่น้องพี่น้องสิตั้งกล่องสิผ้าลูกนุ่มจัดการแล้ว
น้ำมันมีหรอ
น้ำบ่มีเขาต้องเปิดตรงนั้นก่อนลูกเปิดว่าวก่อน สวัสดีอย่างเป็นทางการจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ามาเด้อสิมาผ้าลูกไส้ผ้าหลานไส้พ่อแม่พี่น้องขุดผักกูดอันอันอันปลูกผักกูดจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้า ขุดไปเลยลูกอ่ะเดี๋ยวแม่หาอันนี้ เดี๋ยวแม่ไปหิ้วน้ำมาให้นะ ขุดเลิกๆเนี่ยเด้อบักหลาเอ้ย ใจโพดบ่กล้อง เห็นบ่ล่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋าเห็นอยู่ดอกเนาะ <laughs> ยาก ยากแต่นำกล้อง ย่านพ่อแม่พี่น้องบ่เห็นนำซั่นเด้เรื่องของเรื่องอืมมันค่อยเห็นเนาะ เอาจังๆไปเลยพี่น้องจ๋า จังสี่เลยนี่แหละ เห็นบ่ แต่ว่าปลูกแล้วงามเลยนะแม่ลูก <laughs> ปลูกแล้วงามเลย จอยแล้วแม่จอยแล้วขุดแบบประนีประนอมให้มีพ่อแม่พี่น้องว่าคือบ่ขุดซอยเราแน่เราบ่ให้แพทขุด เราบ่ให้แพทยุงเลยพี่น้องจ๋า คนบ่ให้ยุงเลยจ้ะเออนั่นล่ะเดี๋ยวแม่ไปเอาน้ำมาเด้อเด้อ ไปบอกละ
อ่า
ครับครับไป ลูกชายหน่อยมาอีกคนละสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แด่แด่แด่
สวัสดีครับ
ลูกชายหน่อยเพิ่นมากับหมู่เพิ่นครับครับครับพี่บ้า ตัวอีโมการเสียสวัสดีครับซ่อนเจอซ่อนถึงแคมมาล่ะสวัสดีครับเนี่ยเนี่ย ลูกชายหน่อยกับหมู่เพิ่น ว่าไปเฮ้
เออ vi var nede i spejderhytten
อ๋อโอเคอย่า ลูกชายหน่อยเพิ่นพาหมู่มาเล่นเฮือนพี่น้องจ๋า เอาเลยลูก เฮานี่มันมันมัน เอ๊ะเดี๋ยวเฮาบอลเฮาเอาออกเลยบอ
เอาอะไร
เอาคือว่าบ่ต้องเอาออกเนาะลูกเนาะ
เอานั่นแหละ
โอเค
เอาทุกอย่างจังเลย
ทุกอย่างบ่ลูกอ่ะ
อืม
เดี๋ยวแม่เอา น้ำใส่ก่อนเด้อห้องน้ำก่อน วิธีการปลูกให้มันซุ่มๆ นี่จังซี่นี่เอาน้ำบ่หนูนั่น เอาไหม มันจะได้ขุดง่ายๆ ยับกล่องเข้ามาใกล้ๆพ่อแม่พี่น้องสิได้เห็นนำแพทจะปลูกก็ได้จ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋ามาเบิ่งกันไกลๆเด้อบัดนี้เด้อ <laughs> ง่ายกล่องอยู่นี่ละเป็นร้อยๆรอบบัดนี้เอ้า เอาซุ่มเพิ่นอันนี้ก่อนนี่ แบบว่าปลูกเรางามเลยพี่จอยแล้วจัดสรรให้นี่ เพิ่นมาให้
ก็เริ่มติดกันน่ะ
และเออ
นี่กลุ่มกันน่ะ
รู้อยู่ลูกนี่จังสี่ นี่เห็นอยู่ดอกน้อยพ่อแม่พี่น้องจ๋าโอ้เพิ่นบ่เห็นบักล่ะยับกล่องเข้ามานี่ให้มัวตาเนี่ย ยกขึ้นมาเลยลูกยกให้อยู่ตั้งท่านั่นแหละเออ ดีๆเด้อลูกหลาเด้อ <laughs> อยากจะนำกล่องเอาใหม่ตัวนี้เฮาก็คือบ่เอาออกถูกมันเอาออกบ่ได้เอาไว้เนี่ยเนาะเออ เอาออกได้บ่ลูกหลาเออกึ่งเอาไปใหม่เออ ปลูกประมาณนี้แหละเนาะนี่ ขุดเลิกๆจังสี่เด้อลูกมันพลอยโอเคนี่ล่ะได้เลยลูก เอาวางดีๆแม่สิเฮ็ดหักเบิดมื้อนี้แพทเก๋งานอีกแล้วพี่น้องจ๋าแพทนอนบ่หลับจักแพทเป็นหยังจะแม่นคิดหลายนำโควิดบ่นี่เบิ่งข่าวหลายก็เลย อื้อ ก็เลย ขอหัวหน้ากลับบ้านอีกแล้วเพิ่นบ่มีเพิ่นก็ให้กลับอยู่ จังซี่แล้วดอกลูกหละ ห่างๆกันหรือติดกัน
ติดกันน่ะ
หืมติด
มันจะมีที่ไง
อ๋อ ก็สิบ่ให้เพิ่นแตกออกไปแน่บ่
มันก็จะแตกออกเองไง
บ่
ไม่เห็นเราตอนมันเกิดอ่ะ
เออเออ จังซั่นก็ได้ลูก โอ้ยผิดอันละตัวตัวนี้เข้าก่อนนะ เอาตัวใหญ่ใส่ก่อนเออเฮ็ดหลุมสีกว้างๆนี่เลยลูกหล่ะ ด้วยอืม อืม นี่มันต้องอย่างนี้นี่ สิพี่น้อง งามเลยปลูกละงามเลย <laughs> เลิศเลอคัก แต่ละเงาแต่ละเงาก็ มันสิได้เอาดินมาจังสีมันจะได้แบบว่ามันมันจะได้รอดนะแม่พี่น้อง แฟนแพทย์แล้วย่านเพิ่นบ่รอด อุ้ยเสียดายคักนี่ บ่เป็นหยังกินได้ เดี๋ยว เบิ่งเงานี่เด้อ เงานี่ เดี๋ยวจะเอาเงาเนี่ยมาให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งไปหักแล้วอุ้ย มันก็หนักเติบอยู่ก็มันสิหักพี่น้องจ้ะโอ้ตายตายตายนี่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 เบิ่งเงานี่ เงานี่ลงนี่เลยนี่ ใส่เลยสบายเลย หักไปเนี่ยเสียดายบ่เป็นหยังอี เราก็จะรอดอยู่ดอก เป็นจังไดพี่น้องเห็นบ่เลิศบ่คะ เลิศ นั่นแหละขุดยาวไปหันแหละไปถึงหัวใหม่นั่นแหละลูกสิพอดีเลย สุดหัวใหม่อ่ะล่ะ
อืม
แม่ว่าขุดออกแล้วปลูกใหม่ มันจะได้สวยไปเลยไม่เอาเหรอ
ไม่ มัน เรื่องไง
แล้วแต่เขา พ่อแม่พี่น้องขอมาไป <laughs> ขอมาก็จัดให้นะจ๊ะ มีพ่อแม่พี่น้องว่าปลูกให้เบิ้งน้ำในเด้อสิถ้าเบิ้งมาสั่น ปลูกให้เบิ้งเลยเด้อจ้ะเด้อ จัดให้ ผู้หนึ่งขุดผู้หนึ่งปลูกแล้วพี่น้องซอยกันมันจะได้
วันนี้แต่ก็ไม่เกิดมาหละพี่หนาผมจะเพิ่งเก็บมัน
เป็นอย่าง
ให้มันแตกก่อนไง
โอ้ยเก็บได้เลยแหละแม่ว่า มันจะสิแตกอยู่แล้วล่ะลูกเพราะว่าเงาเพิ่นอยู่ในหัน มีพ่อแม่พี่น้องว่าหาไปปลูกในคลองน้ำทางใต้คลองน้ำอยู่บ่ไกลเด้อพี่น้องใกล้ๆแต่ว่าอีหยังหูบ่ มันบ่แม่นที่เจ้าของมันไปปลูกบ่ได้มันเป็นที่หลวง ไปปลูกของเพิ่นโดยพลการบ่ได้เด้อพี่น้องจ๋า <laughs> เพราะว่าพืชต้นนี้เขาเจ้าบ่ค่อยได้บ่เขาเจ้าบ่ค่อยได้ปลื้มคือผักบุ้งฝรั่งนั่นล่ะ มันล่ามเขาเจ้าว่า เจ้าว่าเพิ่นล่าม
วันนี้ตัวนี้มันสลาดเต็มบาทเฮา
เอ้ยบ่เป็นหยังลุงอนุญาตแล้วล่ามโลด
ดี
แม่นี่ล่ะสิขุดถิ่มเองถ้าล่ามนะให้เรายาวลงไปพุ่น แต่ว่าอย่าให้มันลงไปเลิก คักปานใดมันสิเข้า นี่เพิ่น เบิ่งผู้บ่าวขุดอีกพี่น้อง <laughs> อืม ใกล้สิแล้วแล้วล่ะลูกข้าวเดียว ปลูกข้าวเดียวล่ะพี่น้องเอ้ยบ่ได้ปลูกโดนดอก แค่ขุดหลุมคนนึงเพิ่น ก็แล้วแล้ว ความจริงนะ หาผักหาหญ้าหาดอกเมืองดอกไม้มาปลูกงามๆได้เบิดล่ะพี่น้องแต่ว่ากวางแล้วมากินเบิด แต่ว่ามันก็บ่ได้งามจังสิควรดอกเพราะดินมันเป็นหิน คือพ่อแม่พี่น้องได้ยินน่ะล่ะ เบิ่งบักลาขุดนั่น <laughs> เสียงหินดังแก๊กๆน้ำเออเอาน้ำมาหดบัดนี้ น้ำหดลงบักลา ว้ายบ่แม่นแม่เหยียบแล้วบ่เฮ้ยเฮ้ย
แม่ โอ้ยังยังยัง
ใส่ อ้า เกือบ <laughs> เกือบเหยียบต้นน้อยพี่น้อง เดี๋ยวแม่สิเอา น้ำถังนี่ออกก่อนหนูจะได้ไปเอามา
ใช่ไหม
เห็นบ่พี่น้อง งามเลย
อันนี้ล่ะ
อืมเอาใส่เลยลูกเอาใส่เลย เออ มันมันเลิกเกินไปบ่ตัวนั้นเอามาใส่นี่ เออเออนั่นแหละเออ โอเค ที่ที่ไม่ค่อยลึกอะเอาหัวที่มันที่มันไม่ไอ้นั่นเออนั่นแหละ มาแม่จับโน้ขี้ดินเคลียร์ลง
แล้วนี่ไง
อืมอืมพี่น้อง เออ พอได้แล้ว ซอยแม่ เออ
เดี๋ยวๆนี่
เอาก็สิขยับตัวนี้แต่ละบาดเออลงไปลูก เคลียร์ลงเออ เอามาปลูกให้เบิดเลยลูก เดี๋ยวค่อยเขี่ยเขี่ยดินอีกรอบนึงเกลี่ยอีกรอบนึงปลูกลงไปก่อน เราจะได้รู้ว่ามัน มันได้ขนาดไหน เออ เราจะได้รู้ว่ามันพอไหมหลุมอ่ะ เออโอเค หนูปลูกลงไปได้แม่ไปเอาน้ำมาให้ ไปเอาน้ำมาสองถังสิได้หด กี่แล้วแล้ว มาแล้วลูกมาแล้ว
ไปใส่เลย เอามา
ถุงสุดท้ายแล้วเอาลูก เอาน้ำใส่ก่อนแล้ว หักเบิดยายจอยเอ้ยขอโทษขออภัยหลายๆ เราอุตส่าห์แบบ ทนุถนอมบ่อยหักกะหักคือเก่าเอาลูก
เอาเลย กบเอง
อืมโอเค เลยลูกกบเลย นะตุ่น เอาออกมันจะได้บ่อัน นี่ตรงเคลียร์ดินจากทั้งเทิงไปใส่ลูกหล่ะ จังสีแมน ว้ายปลูกละงามเลยพี่น้องเอ้ยเคยเคยมีบ่ Enjoy Lifestyle จัดสรรให้เลย จังซี่ โอ้ยหักเบิด เพิ่นหยังให้กวงให้หยังเพิ่นกินไป แต่ว่าเพิ่นสิกิน แล้วบ่กินแล้วก็แล้ว เนี่ยโอ้เบิดแล้วนี่ลูกเอ้า พอดีเลยอุ้ยบักหลาบักหลาเฮ็ดหลุมพอดีเลยลูกเอ้ยเอา กบไป เอากบลงมาแม่ตักให้ ก่อนหินของซีซีซี เออ เกียร์ลงมาเกียร์ลงมาหนึ่งก่อน ต้องถมรากมันด้วยนะลูกจะรอด แต่นุกก็ เกียร์มากกับเกียร์ขอบขอบดินน้ำนี่ละใส่ให้มันเต็ม และเลิศเลย สุดยอดแล้วนี่แม่ซอย เราก็มุดน้ำอีกรอบนึงแค่นั้นแหละจบ
เรียบร้อย
เสร็จแล้วเหรอลูก เอาน้ำฮดบ่เนี่ย หดให้มันจางๆเลยหดเพราะว่ามันจะได้รอดลูก โอ้ย ไปเอามาใหม่น่ะเอามาอีกสองถังสิล่ะ
ไปแค่เปิดตรงนี้
ลองเปิดเบิ่งจิล่ะ ว่าวน้ำก็มีได้อยู่ใกล้ๆพากันเฮ็ดบ่เป็น ลองเฮ็ดเบิ่งบักล่ะ ลุงเฮ็ดแนวง่ายๆไว้ให้แล้วพากันเฮ็ดบ่เป็น มันต้องหมุนหม้องหันล่ะแม่ก็เคยลองหลายรอบแล้วแม่ก็ยังเฮ็ดบ่เป็นคือกันนั่นล่ะ
อืม
ได้บ่ เคย ขนเอาข้าวเดียว โอ้ยังสั่นเลยบ่ลูก นี่พ่อแม่พี่น้องจ๋า อืม อือ นี่แหละจ้ะผลงานของแม่กับลูก ลาดให้มันอัน เพ่งลงจ้ะละลูก งามเลยพี่น้องจ๋าปลูกแล้วสวยเลยจ้ะ ดงผักกูด เอามาอีกจักถังได้บ่ลูก
แม่มันมันจะตายนะ
ไม่ตายเอาริมๆเนี่ยเพราะมันแม่ว่ามันออกไปหมดเลยอ่ะ เอาอีกสักหน่อยลูก
ฝนก็ตกแล้ว
เออแต่ว่าฝนก็สิตกมาห้ำอยู่ว่าเป็นหยังดอกพี่น้องจ๋าเนาะนี่ผลงานของแม่กับลูก <laughs> เลิศบ่ เลิศบ่จ้าพ่อแม่พี่น้องแพทย์จะได้ลงไปเอาหุ่นลมมันพัดหนังสือพิมพ์พัดอันนี้ลงไปเดี๋ยวจะได้ไปเก็บ สุดยอดเออเก็บเก็บไปทิมลูกทิมขยะเด้อบักละสวัสดีรอๆกัน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไปละลูกทักพอเย็บขอบคุณที่ซอยแม่เด้อแพทปะ ไป นี่พ่อแม่พี่น้องผลงานของแพทย์ถ้าเฮาทำมาเบิ่งผลงานการเจริญเติบโตเพิ่นเรื่อยๆเด้อจ้ะเด้อพ่อแม่พี่น้องจ๋าเนาะนี่จ้ะ เดี๋ยวแฟนแพทย์แล้วก็สิหดเสาหดเย็นของเราเองล่ะแพทย์ว่า <laughs> คิดว่านะ <laughs> ไปแล้วจ้ะคลิปนี้ก็ฝากไว้ซ้ำนี้เด้อพ่อแม่พี่น้องจ๋าเอาผักกูดอันอันที่ที่ขุดมามาปลูกให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งเด้อจ้ะเด้อเฮาก็มาเบิ่งกัน การเจริญเติบโตของเพิ่นว่าปีหน้าเพิ่นสิขึ้นมาบ่เนาะพี่น้องจ๋าจ้ะ โอเค ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ทุกไลค์ทุกแชร์ด้วยจ้ะเด้อ คลิปนี้ก็ฝากไว้ซ้ำนี่แหละจ้ะ ขอบคุณหลายๆด้วยจ้ะเด้อ ฝนมาแล้วจ้ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ รักนะจุ๊บจุ๊บ